สวัสดีครับวันนี้เรามาเจอกันกับเกม War Z อีกครั้งแล้วนะครับ ตอนนี้เราจะไปที่ Oak Mountain นั่นก็คือตรงนี้นะครับ ตรงที่เมาชีอยู่ Oak Mountain Rest Stop แต่เราจะไปแวะพักที่ Small Village เพื่อไปหาอาหารและของกิน และอาจจะเจออาวุธก็ได้ครับ เริ่มเลยนะครับ ขอตัดไปเลยนะครับ ตอนนี้เราก็มาถึง Smallville แล้วนะครับ พอเข้ามาในเมือง การแนะนำอย่างแรกก็คือ ไม่ควรวิ่งครับ เราควรเดิน วิ่งให้น้อยที่สุด เพราะซอมบี้อาจจะได้ยินหรือเห็นเราได้ ดนตรีแม่งร้อนวะครับ โอ้ เจอข้างหน้าตัวหนึ่งแล้วครับ ซอมบี้ชัวร์ๆเราไม่มีอาวุธเลยไม่แนะนำให้สู้ประชันหน้า แนะนำให้หนีทางอ้อมดีกว่าครับ เราจะไปลองหาของที่สถานีตำรวจดูนะครับ ซอมบี้ตัวเมื่อกี้เราเดินผ่านอย่างปลอดภัย ตรงนั้นมี2ตัวครับ เดินย่องๆเอาไว้ดีกว่าครับ ไม่ให้มันได้ยินเสียงเรา ตอนนี้เราก็มาถึงสถานีตำรวจแล้วนะครับ ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่ามีอาวุธข้างในหรือเปล่า ตอนนี้เจอน้ำผลไม้1กระป๋องแล้วนะครับ ก็ดีครับ เอามากินแก้หิว เราจะไปถึงเป้าหมายของเราคือโอ๊กเมาน์เทนหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ บางทีเราอาจจะตายก่อนก็ได้ครับ ข้างนอกแม่ซอมบี้เยอะมากเลยครับ ดงแตกได้ไงเนี่ย โอ้ ใช้ไม่ได้ ใช้ไม่ได้ เดี๋ยวเราจะลองเข้าไปหาของภายในโบสถ์ดูนะครับ เอ้ย ไม่มีตัวเห็นเราใช่ไหมครับ เสียงมันอยู่ อยู่แถวนี้จริงๆด้วย <laughs> ตอนนี้เราก็มาถึงโบสถ์แล้วนะครับ เราจะค่อยๆย่องเข้าไป รู้สึกจะมีคนเอาของไปก่อนหน้าแล้วนะครับ ไม่มีของเหลือให้เราเลย เหลือแค่น้ำกระป๋องหนึ่ง กับอาหารกระป๋องอีกกระป๋อง เจ๋งครับ เราเจอปืนแล้ว ตอนนี้ผมเล่นเซิร์ฟยูโรที่142มีคนอยู่6คน ถ้าเกิดน้ำผลที่0ด้วยก็จะเป็นคนที่ก็จะมี7คนครับ ก็ไม่น่าจะเป็นอุปสรรคต่อการแคสครั้งนี้ของเรานะครับ ตอนนี้ผมกำลังถูกซอมบี้ ไล่ผมมา2ตัว บางทีเราอาจจะไม่ถึงเป้าหมายก็ได้นะครับ ไม่ใช่ไล่มา2ครับ ไล่มา4เลย ผมว่าผมไม่รอดแล้วครับ จบการแคสเท่านี้ครับ ตายก่อนถึงเป้าหมาย